แค่นี้
เชื่อมึงร้องเพลงเพราะมากนนท์
โอ้ยไม่เลยนะ
จำได้
แค่ร้องไม่ได้เท่าผมเฉยๆ ผมก็ไม่ได้พิเศษอะไร
คนที่แม่งไม่มีคำว่าถ่อมตัว ใช่ไหม
ผมก็บอกว่า
ตามหลักชมไปอย่างงี้แบบอุ๊ยก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับนะไอ้เหี้ยแม่งถ่อมตัวซะที่ไหนสัตว์ บอกแล้วว่าไอ้เหี้ยในกวนตีนโอเค กูจำได้ตอนที่เราเจอกันใหม่ๆตอนมึงเด็กๆอ่ะกูเคยให้มึงสอนร้องเพลงด้วย
ใช่
แล้วพบว่าเหี้ยเป็นพิธีกรอย่างเดิมดีแล้ว
<laughs> ผมมาตอนที่สอนนะผมก็ค้นพบเหมือนกัน
ว่า
เสียเวลาชิบเป่งเลย เพียงแต่ว่าไม่ได้พูด
กูเอาแม่ บอกเลยเฮีย กูจบไลฟ์นะ เดี๋ยวแฟนขับไปนะกูเอาไอ้เฮียนี่แน่ จริงกูเอาแน่ไอ้สัตว์
มานั่งก่อนมานั่งก่อน
ไอ้เฮียอยู่ในร้านกูปิดประตูตบแม่งนาทีไอ้สัตว์